Good morning นะคะ วันนี้นุ่นมาโชว์การแพ็คของด้วยความรักนะคะ แพ็ค ring light นั่นเอง แล้วทุกคนดูนะ เนี่ย มันเป็นรูปหัวใจด้วยน่ารักไหม ring light 10 นิ้วนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นุ่นก็มาถึงร้านที่ส่งของแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวจะส่งอาจจะแฟดหรือไม่ก็ J&T นะคะ ให้พี่สาวเล่าโยคะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้ไปส่งพัสดุมาแล้วเรียบร้อยนะ เราก็ทำภารกิจต่อไปนะคะ คือพาพ่อมาเอาข้าวที่ เดิมนะคะ ที่นู่นอ่ะเคยทำเป็นเหมือนแบบว่าคลิปรีวิวอาหารอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่าสุดพ่อฉันไม่ได้มากับข้าวนะคะ อาหารยังไม่เสร็จเลยเพราะว่าแบบคนเยอะมาก มากจนแบบฉันไม่รู้จะจอดรถตรงไหนเลย แล้วพ่อบอกว่ากลัวแบบเราขับแล้วเราจะจอดรถไม่ถูกนะ แต่ว่าจริงๆเราจอดได้นะ ประเด็นก็คือห่วงรถนั่นเองนะคะ เนี่ยเดี๋ยวนุ่นจะให้ดูข้างๆข้างๆฝั่งเนี้ยตรงปอแกงป่าเนาะนี่ริมข้างๆปอแกงป่านะคะ มันจะแบบว่าเป็นที่จอดเรือเยอะๆเลยอะแบบเขาไปตกปลามากัน ตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแม่น้ำปะ เป็นแม่น้ำแล้วก็จอดเรือแบบรัวๆเลยนะคะ แบบเป็นท่าเรืออะไรประมาณนี้ แล้วตอนนี้ก็คือพ่อทิ้งฉันไว้ในรถแบบคนเดียว แล้วแบบมีการเปิดหน้าต่างนิดหน่อยด้วย แต่ว่ามันก็ต้องดับรถแหละ เพราะว่ามันมีคนกินข้าวอยู่ข้างๆเลย เป็นแบบเป็นซุ้มๆแบบนี้นะคะ คือปอแกงป่าถ้าใครยังไม่รู้จักอ่ะ เป็นร้านอาหารที่มีการแบบ เหมือนถูกซื้อโดยใครอ่ะ ไม่รู้เหมือน MK ซื้อไปหรือเปล่า มันมีคนซื้อสาขาไปเปิดที่กรุงเทพเต็มเลยนะ มีที่เอมบ s ซีด้วย เป็นร้านแบบตรงอีทไทยอะที่มันเป็นแบบศูนย์อาหารอะไรเงี้ย นั่นแหละ แต่ว่าที่ที่เป็น original อะอยู่ที่ระยอง คือเราอะแบบไปกินที่กรุงเทพ เฮ้ย รสชาติไม่เหมือนกันเลยอะแบบ <laughs> อะไรเนี่ย แฟรนไชส์อะไรรสชาติไม่เหมือนกันเลย แต่แบบมันก็อร่อยคนละแบบกันนะคะ ถ้าที่ระยองมันจะแบบแซ่บๆกว่า เปรี้ยวจี๊ดถึงใจ แต่ว่าถ้าที่นู่นอะมันจะเป็นแบบ คือมีความแบบนุ่มนวลแล้วก็มีความแบบคนกรุงเทพอะเขาก็แบบปรับให้มันเหมาะนะดูแบบไฮโซขึ้นนิดนึง รสชาติดูไฮโซงงปะต้องลองไปชิมนะ ที่เซ็นทรัลเอมบ s ซีอะตอนที่เราเคยไปเมื่อประมาณปีกว่าแหละ มีอยู่หนึ่งสาขา นั่นแหละ ถ่ายคลิปแป๊บเดียวพ่อก็มาแล้วเร็วมาก เป็นไงบ้างคะโดนไปเท่าไหร่
260
260 เบาๆ กินคนเดียวไม่มีใครกินด้วยแล้ว เพราะว่าวันนี้วันพระนะคะ วันนี้ก็ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ก็ยังมีอีกร้านหนึ่งเป็นร้านเด็ดของระยองอีกเช่นกัน ซึ่งเราเคยทำคลิปไปแล้วแหละ มันชื่อว่าร้าน เดี๋ยวหนึ่งร้านอะไร ร้านปอแกงป่านะคะ เป็นร้านอาหารระยอง มันเป็นแบบแกงป่าที่แบบอร่อยแซ่บมาก นั่นแหละ แล้วแบบเผ็ด <laughs> เผ็ดแบบร้อนท้องอ่ะ เผ็ดแบบร้อนท้องมากนะคะ ใครยังไม่เคยกินแกงป่า ชีวิตนี้ต้องลองนะ ถ้าอยู่ประเทศไทยเราต้องลองกินแกงป่าดูสักครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เรารู้สึกแซ่บถึงใจจนลืมความเจ็บปวดทุกอย่างในชีวิตไปเลยนะ ตรงเนี้ยเป็นแบบข้างหน้าของปอแกงป่านะ แบบช่วงนี้เขาก็เริ่มมาขายของกันอีกแล้ว เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม คือบางทีมันก็มีคนน้อยๆ บางทีเขาก็มาขายกันเยอะนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ยังไงร้อนหรือเปล่า คนก็เลยต้องออกมาแบบริมทะเลอะไรเงี้ย นั่นแหละ ก็มีว่าวขายนั่งเล่นอะไรประมาณนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปปอแกงป่านะคะ เดี๋ยวเรามาแวะซื้อส้มโอกันสักนิดนึงตรงข้างๆทาง
ยืมตังค์
มัน
ยืมตังค์
ต้องสแกนเอาเปล่า
สแกนได้ด้วย
ได้ไหม สแกนน่าจะได้นะ เพราะหนูก็ไม่มีตังค์เหมือนกัน
เอาละ
โอเค
ก็
นั่นแหละ <laughs> พ่อจะเนียนยืมตังค์นะ แต่ว่าภารกิจนี้ไม่สำเร็จนะคะท่านผู้ชม คือแบบส้มโอร้านเนี่ย มันก็อร่อยอยู่นะ คือได้ประมาณแบบ 98% นะที่ซื้อไปแล้วมันอร่อยนะคะ ก็คือแบบพ่อกับแม่มาชอบมาซื้อรัวๆมาก แต่ว่ามันก็มีความแพงนิดนึงนะ อยู่ตรงเนี่ย คือร้านเขาอาจจะอยู่ตรงข้ามกับป้ายดำๆเนี่ย แล้วมันจะมีทางเข้าใช่ไหมที่มันจะแบบว่าเป็นวงเวียนเข้าไปนิดนึง แล้วก็ไปอยู่ตรงทะเลตรงนู้น ร้านพี่เขานะคะ ก็จะมาตั้งอยู่ข้างๆตรงนี้ เห็นพ่อเราไหมพ่อเราใส่เสื้อสีฟ้าตรงนั้น นั่นแหละ เนี่ยก็คือร้านส้มโอที่พ่อกับแม่ชอบมาซื้อมากนะคะ แบบมันดื้อต่อใจค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงร้านปอแกงป่าแล้วนะคะ ร้านนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเมื่อก่อนอ่ะ จะอยู่ฝั่งนู้น แล้วก็ตอนนี้ย้ายร้านใหม่นะคะ มาอยู่ริมแม่น้ำข้างๆกับเบลลินี่แถวๆนี้เลยอ่ะ นี่นะคะ บรรยากาศร้านอ่ะ ก็จะโล่งๆเลย โล่งๆนี่ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่มีคนนะ แต่ว่าหมายถึงว่าแบบเป็นแบบ open air นะคะ แต่เป็นห้องแอร์ก็มีนะอยู่ข้างใน แต่เราไม่ค่อยได้นั่งข้างนอกหรอก ส่วนใหญ่จะซื้อกลับไปกินที่บ้านมากกว่า